ครับหลังเกมกล้าวัดครับ เอ้กูไม่มีอะไรจะพูดเบื่อว่ะ คือเบื่อในการที่เราต้อง เกมเมื่อกี้ก็เกมก่อนหน้านี้ก็แพ้เกมนี้กูก็แพ้อีก วันนี้แม่งคือเซ็งในความที่ ด้วยศักดิ์ศรี แล้วก็ ด้วยความที่เป็นบ้านเราแน่นอนเราไม่อยากแพ้ลิเวอร์พูลอยู่แล้วใคร ทุกคนไม่อยากแพ้ไม่ใช่แค่ลิเวอร์พูลแต่มันก็ไม่อยากแพ้ทุกทีมปะแต่วันนี้มันแบบ คือมันดูดีในตอนแรกเสร็จปั๊บแม่งก็ เริ่มโดนตั้งแต่โดนเข้าไปแล้ว VAR จับล้ำหน้าของซาร่าก่อน อันนั้นก็ใจแป้วไปทีนึงก็ โอเค ถามว่ามันโอเคไหมมันก็หลังจากนั้นมันก็พอกลับมาได้ 15-20 นาทีแรกแมนยูมันดูดี ในความที่ มันเห็นเลยว่าเราขึงบอลใส่เขามากกว่า แต่ possession บอลเรามากกว่าใช่ไหม แต่ความจริงคือ ไม่ได้บุกเหี้ยอะไรเลย ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม เราทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม ไม่มีโอกาสยิงเลย โอกาสยิงน้อยมากในครึ่งแรกแล้ว
ไปถึงหน้ากรอบไปถึงหน้ากรอบแต่ไม่ได้จบ
ไม่ได้ถึงด้วยบางทีอ่ะหลายจังหวะแม่ง
เปิดพลาดหลายช็อต
เข้าไม่ถึงจังหวะเขา แล้วก็โหเซ็กซี่2ลูกวันนี้เสียดายใช่ไหม ลูกหม่งจ่อๆแบบลูกชาร์จไม่ค่ะแรดฟอร์ดเปิดแรดฟอร์ดชาตินึงจะเปิดที เซ็กซี่กูก็ไม่ยิงให้
แต่แรชฟอร์ดเปิดดีนะ
ลูกนั้นเปิดดี
เปิดดีถึงตีนตลอดเลย
เปิดมา โอ้โหแม่งเปิดมาใจแป้วตั้งแต่แรกเลยโดน นาทีที่6นาทีที่7โดน บอลสวนลิเวอร์เสียกลางสนามบ่อยมากวันนี้ขึ้นเกมไม่ได้เรื่องเลย ขึ้นเกมแล้วก็ไปเสียกลางสนาม ขึ้นเกมแล้วก็ ไปโดนเขาตัดไปล้มไป หลายจังหวะ ก็ฟาวล์แต่ว่าหลายจังหวะก็ไม่ฟาวล์ซึ่ง เขาก็ไม่ให้นะครับกรรมการเกมนี้ก็แหมไม่เป่าให้กูสักเหมือนอมนกหวีด เหมือนเก็บไว้ เอาไปกินที่บ้าน เอาไปเป่าเล่นที่บ้านมึงไม่เป่าให้กูสักลูก เลี้ยวพุงปี๊ดเอาปี๊ดเอาโอ้โหไอ้บ้าไม่ใช่ตำรวจจราจร ก็ เบื่อ แล้วก็วันนี้คาเซเล่นส้นตีนมาก เกมดำเนินต่อไปโดนตอนแรกจะโดน ตั้งแต่นาทีที่7ก็โชคดี ซาร่าแม่งโดนบอลล้ำหน้าไปก่อน หลังจากนั้นก็ พยายามขึงพยายามจะบุกใส่เขาก็โดนตัดกลางสนามจะโดนสวนจะโดนล่อเอาหลายรอบ จนสุดท้ายไปโดน จะได้คาเซมิโร่ครับเสียบอล ง่ายๆเลยไป จ่ายจังหวะเดียววันนี้คาเซจ่ายจังหวะเดียวหรืออะไรพลาดบ่อยมาก ไปจ่ายเข้าทางลิเวอร์เขาปุ๊บเรียบร้อยครับโดนสวนมากันเป็นแถบโอ้โห วิ่งกันมาดาโลไปอยู่ฝั่ง ไอ้มัสลาวีก็ไปอยู่ฝั่ง แดนเขาเรียบร้อยแล้วเราก็โอ้โหโดนเหลือกันอยู่ 2-3 คนเกมรับแม่ง มากันพึบ สุดท้าย เรียบร้อยเดี๋ยวครับโดน ล่อเป็นประตูดีอาร์ตนาทีที่35เปิด ไม่แน่ใจใครเปิดมาปุ๊บ ดีอาร์ตหม่งจะจ่อหมดสิทธิ์เซฟไม่มีใครประกบด้วย ไอโอนาน่ากูก็วันนี้ไม่เซฟให้สักลูกเลย แม่ง ตะกี้ sound effect เหรอ
งงอยู่เหมือนกัน
ก็เปิดมาก็มีโซไลมั้งกับ ดีอาร์ตพุ่งงเฮ้ยวันนี้มี sound effect ให้ด้วยวะ สุดท้ายเรียบร้อยเป็นประตูโอนาน่าก็พยายามพุ่งชูแขนชูขาไม่ได้เรื่องหรอก นะครับ
พูดถึงคาเซยังคาเซ
มาเซไม่ได้เรื่องวันนี้ หลังจากนั้นก็พยายามคือแมนยูมันพยายามบิวเกมแบบที่ซ้อมกันไว้ ซึ่งมันก็ทำได้บางจังหวะมันไปครองบอลได้คือสิ่งที่ทำได้คือครองบอลแต่ทำไม่ได้คือบุกแล้วก็จบจังหวะสุดท้ายเจอกันเจ
เดี๋ยวลงไป เชิญ
คือจังหวะสุดท้ายพยายามเข้ากรอบเขาหรือการบุกแดน3 third quarter ของเขาเราทำไม่ได้แล้วบุกใส่เขาไม่ได้ ได้แค่ขึงบอลแล้วก็ส่งกลับหลัง นั่นคือสิ่งที่แมนยูพยายามทำ จนมาลูกที่2คือเป็นคนเดิม คาเซมิโร่ จ่ายไปลื่นกลางสนามโดนเขาตัดไม่ฟาวด้วยลูกนี้ มันก็มองได้ว่าฟาวหรือไม่ฟาว คือมันก็ลื่นแล้วก็เขาก็มาชนเราข้างหลังแต่ว่ากรรมการก็ไม่ว่าก็เล่นต่อปุ๊บ ตอนแรกคือมันควรเป็นจังหวะสวนของแมนยูแต่ เนื่องด้วยช้าเองหรือ เขาเข้าเร็วผมมองว่าคาเซมิโร่จังหวะนี้ช้าเสร็จปั๊บไปโดนสกัดเอาบอลกลับมาลิเวอร์พูล แล้ว จังหวะเขาทำดิอาร์คมมากออกขวาปุ๊บ ตบเข้ากลาง ปั่นแบบ คือตวัดยิงจังหวะเดียวแล้ว โอ้โห โอนาน่าก็พุ่ง ก็เซฟไม่ได้นะครับลูกนี้ แบบไม่มีจังหวะให้เซฟแบบมีความสุข กูเซฟได้เปิดประตูให้เจหน่อย
ไปแล้ว
มันเลย รู้สึกหงุดหงิดกับหลายๆนักจังหวะของแมนยูวันเนี้ยแบบ ไอ้นี่ก็ไม่ดีตรงนี้ก็ไม่มันคือความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆหลายๆคนที่รวมกันแล้ว สุดท้ายมันเสียประตู จังหวะแรกคือแต่คาเซ่สองรอบที่แบบทุเรศ คือจะด่าคาเซ่คนเดียวมันก็ไม่ถูกถูกไหมมันก็ต้องบ่นทุกคน มันวันนี้เห็นเรตติ้งที่เขาให้กัน คือ1ของคาเซในเพจแมนยูซึ่งแบบโอ้โห แย่ แย่มากๆโชคดีที่เราได้อูกาเต้มาใน part หลัง คือถ้าหลายๆเกมอะไรหลายๆ play ที่เห็นว่าโดนโต้แล้วเสีย หรือโต้แล้วเกือบโดนยิงน่ะ คือเราขึ้นเกม เรา overload ตัวเยอะมากแบ็กซ้ายดาลอตมาโซวีขึ้นแม่ง คือจะเอาประตูอะ แล้วกลางแม่งเสีย จบ คาเซโดนตัดบอลไมนูเสีย ตรงกลาง มาติเอสจ่ายพลาด มาโอ้โห เรียบร้อย โดนโต้กับเป็นแถบ ทำอะไรไม่ได้ ครับ สุดท้ายก็ หมดครึ่งแรก มันยังมีจังหวะพยายามจะได้หลายๆรอบอยู่ก็ ไม่หลายรอบหรอก 2-3 รอบมีจังหวะ ดาอามัด พยายามแหวกหรือจังหวะแลชี่เปิด เข้าไปก็ดี จังหวะเปิดโคเยอร์มงกลับมาเซิร์กซี่ก็ได้ยิงไอซอนก็เซฟอีกแม่งเสือเก่งนะ แต่ว่าเซิร์กซี่ก็ยิงไม่ได้หนีมือมาก แต่จังหวะลูกหม่งของเซิร์กซี่ก็ควรเป็นประตูนะควรหม่งหนีไปมากกว่านี้ ตามนั้นครับพอเปิดครึ่งหลังมาใจจะดีแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย โดนยิงลูก3ซาร่าแป้วเลย มันยิงไงนะซาร่า มันยิงไงนะเสียกลางสนามอ่ะเหมือนเดิมเลยอ่ะ
สวนมาไง
สุดท้ายก็ขึ้นกันมาเป็นแถบ
ยิงเสาแรก
ซาร่าได้บอลมาหน้ากรอบพลิกมาปุ๊บยิงเสาแรก ลูกนี้โอนาน่ายืนตำแหน่งห่วยมาก แม่ง บอลก็อยู่ฝั่งซ้ายมึงไปยืนกลางประตูมันก็โดนล่อเสาแรกดิครับ มึงคิดว่าเขาจะปั่นเหรอ มันต้องขยับออกมากันเสาแรก เป็นไง
สวัสดีครับทุกคน
ขาบ้านเอ้ย ไม่รอหน่อยกันเหรอ
แล้วพูดไปก่อน
นะก็ตามนั้น วันนี้แย่กันหลายๆคนครับเอาทีละคนดีกว่ามา สุดท้ายก็คือจบเกมแบบ ตามคาดคือตามคาดคือพอโดน3อ่ะคือจบละ มันรู้แล้วยังไงก็แพ้เพราะ ทรง ถ้าเราไม่โดนลูกที่3เอาจริงโอกาสชนะมันก็เป็นไปได้หรือโอกาสตีเสมอมันก็เป็นไปได้ แต่สุดท้ายก็เรียบร้อยครับ ไม่สามารถเป็นประตู อาร์เนสล็อตก็เป็นโค้ชคนแรกสถิติใหม่แม่ทีมกูขยันสร้างสถิติจริงๆให้ทั้งเขาทั้งเราก็เป็นอาร์เนสล็อตก็เป็นโค้ชคนแรกที่คุมลิเวอร์พูลแล้วก็ชนะแมนยูเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ ผู้คนดีใจไหม ครับเอามาทีละคนดีกว่ามาด่าทีละคน โอนาน่าครับวันนี้ไม่มีลูกเซฟให้เห็นเลยที่ มันจะว้าวหรือ
หมดสิทธิ์เซฟเพื่อน
แบบแต่ละลูก ก็ต้องเข้าใจว่าเขาก็มากันเป็นแถบมันก็แต่ละลูกแม่งก็ยิงกันดีจริงๆ แล้วก็ คือไม่อยากพูดเพราะว่า โอนาน่ามันก็ได้แค่นี้มันเป็นประตูที่ไม่ได้เซฟเวอร์วังอลังการขนาดนั้น ไม่ได้เซฟเวอร์แบบอลิซอนเดเกอาหรือแบบนอยเยอร์อย่างที่แบบเซฟอุตลุด เซฟแบบเซฟบ้าบอมันคือโกที่แบบ เหมือนเอเดอร์สันโกใช้เท้าเก่งชอบจริงๆบอลสมัยนี้โกใช้เท้า ก็ไม่เข้าใจว่า คือผมไม่ชอบโกใช้เท้าแบบไม่ชอบคือโอเคใช้เท้าได้แต่มึงก็เซฟให้กูหน่อยก็ได้นะครับ แล้วก็ แบ็ก ซ้ายวันนี้ดาโล หนี ไปยืนแบ็กซ้ายก็ โดนเจาะเยอะมาก โดนซาร่าเผาเอา แล้วมันเป็นบ่อนะเป็นบ่อของฝั่งซ้ายขวาเพราะว่าเราการยืนตำแหน่งเราคือพอบุก มันคือการบุกแบบ เอาแบ็กซ้ายขวาขึ้น หมดแล้วหลังเหลือกันอยู่3คนคือดิลิกลิซ่าแล้วก็คาเซ drop ลงมาหรือบางทีก็เป็นไมนูกับบรูโน่สลับกัน drop แล้วมันทำให้พอมันขึ้นบอลไม่ได้เพราะมันโดนสวนสุดท้ายมันก็โดน นะครับฝั่งขวาเป็นมัสราวี เจอเกมแรกลิเวอร์พูลเป็นเขาเรียกว่าแดงเดือดรอบแรกโดนล่อไป 3-0 ไอ้บ้า คือ มันก็โอเค มัสราวีวันนี้ก็ใช้ได้ในความที่ มันก็พอเล่นดีมันไม่ได้แย่ ในความที่มันไม่ได้เป็นบ่อแบบโดนเลี้ยงจี้หลุดเอา มันก็พอเห็นภาพ แต่ว่าจะพูดไงวันนี้มันคือมันดูแย่ทุกคนอ่ะ คือถ้าเกมที่เราชนะมันจะต้องมาพูดอีกทีว่าเอ้าวันนี้ทุกคนเล่นดีพอมันแพ้มันก็ดูแย่ทุกคนไม่ว่ามันจะเล่นดีแค่ไหน สุดท้ายมันก็ดูแบบไม่ดีเพราะขนาดอมัดเดียโลลงมา เล่นดีมากในมุมของว่ามันดูน่ากลัวสุดๆและใน ทุกตัวที่อยู่ในสนาม ก็ยังดูไม่ดี เพราะมันก็จะมีการบ่นว่ามึงจ่ายช้ามึงไม่จ่ายนู่นนี่นั่นยิงทิ้งยิงขว้าง เพราะเราแพ้ ถูกไหม กลางคู่ครับเซนเตอร์แบ็คคู่ลิซ่ากับ มาไทดิลิก จะพูดไงมันโดนหลายๆทุกทั้ง3ลูกที่โดนยิงคือโดนตัดกลางสนามแล้วมันโดนสวน ไม่มีแบ็คไม่คอยช่วยกลางชะลอไม่ทัน สุดท้ายจะไปให้พึ่งแบ็ค2คนเซนเตอร์แบ็ค2คน มันก็ เกินความคาดหมายมันก็ทำได้ยากนะครับในการที่จะ ช่วยเหลือกัน มันต้องช่วยกันทั้งทีมนะเวลาเกมรับ ซึ่ง โอเคในมุมของนี่คือมุมไม่ดีแต่ในมุมที่ดีที่เห็นคือมันมีการบิวเกมมันมีการ possession มากขึ้น บอล จังหวะเกมบุกในถ้าพูดถึงในเกมที่ช่วงแรกที่เราได้ครองบอลก็ บอลจากหลังก็ดูมีความ smooth มากขึ้นมันก็ดูดีกว่าเดิม นะครับ ซึ่งก็ถ้าเจอทีมอื่นเจอทีมเล็กกว่านี้ หรือถ้าเราไม่โดนเร็ว เราไม่เสียบอล เราไม่แพ้เอาวันเนี้ยถ้าสมมุติว่าพูดเราไม่แพ้ จบเลยมันก็จะดูดีไอ้สองคนนี้ก็จะดูแบบ ใช้ได้เว้ยยุคใหม่อินีออสยุคเทนฮากของอินีออส ใช้ได้แต่จังหวะเกมรับก็โอเคครับมีหลายจังหวะที่ ช่วยกันได้ดีดิลิกวันนี้ก็โอเคมีจังหวะไปเสียบ ก็โดนใบเหลืองทั้งคู่นะมีจังหวะดิลิกไปเสียบ เจ้าดีอาร์สเขาปิวกระเด็นเลย ครับกลางวันนี้โอ้โหคาเซมิโร่ โชคดีต้องพูดว่า โชคดีที่เราได้อูกาเต้มาก่อนตลาดปิดและคิดสภาพถ้าไม่ได้อูกาเต้แล้วต้องทนใช้คาเซมิโร่จนจบเกมไม่ใช่จนจบฤดูกาลตายครับ คือไม่เข้าใจว่าวันนี้คาเซมิโร่ด้วยความสมาธิไม่มีหรือว่าเหนื่อยล้ากับการ แข่งขันหรอหรืออะไร เพราะถ้าเกิด2เกมที่ผ่านมาเราจะบอกว่าคาเซฟอร์ม drop ลงเรื่อยๆในช่วงเวลา ต้นเกม45นาทีแรกดูดี แต่พอมาช่วงท้ายเกม อันนี้ก็ตามสภาพร่างกายก็เข้าใจได้เพราะว่าบอลอังกฤษ มันเร็วมัน ถ้าคาเซไปเล่นอยู่ลีก ลาลิก้าหรือไปลีกเอิงเงี้ย มันอาจจะพอไหว32 31ยังพอเล่นได้นะครับแต่พอมันอยู่พรีเมียร์ลีกจังหวะมาเร็ว เนี่ยคาเซได้บอลแป๊บเดียวเขาเข้าถึงตัว นิดเดียวเขาเข้าถึงตัวละสุดท้ายก็เสียสุดท้ายก็โดนตัดตรงกลาง ก็เป็นบอลจน45นาทีจบครึ่งแรกก็เปลี่ยนแล้วโทบี้เคอร์เยอร์ก็ลงมาแทน นะครับซึ่ง โทบี้เคอร์เยอร์ก็ไม่วันนี้รูปเกมก็ดูไม่ได้เล่นเป็นกลางรับขนาดนั้น ก็เลยต้องรอ เลยบอกว่าโชคดีที่ได้อูกาเต้มาแล้วก็ต้องรอดูว่าถ้ามีอูกาเต้ในทีมมันจะดีกว่านี้ผมว่ามันดีกว่านี้ เพราะว่าบูโน่ไมนูอะไรเงี้ยจะมีอิสระในแดนบนมากกว่า แล้วก็มีคนคอยปัดกวาดเกมรับให้ เหมือนคาเซตอนอยู่มาดริดอะแต่ว่าเป็น เด็กกว่าฟิตกว่าไฟแรงกว่าครับ รวบรัดเร็วๆไมนูวันนี้มีจังหวะพลาดอยู่พอสมควรแล้วก็ จังหวะที่ แต่จังหวะดีๆมันก็มีเยอะไมนูก็คือมาตรฐานที่ไม่ใช่นักเตะที่มันเวอร์วังอะไมนูเป็นนักเตะที่เล่นง่ายเล่นสบายเพื่อนเล่นด้วยสนุกนะครับแต่ว่า วันนี้ก็มีจังหวะตรงกลางเสียเยอะวันนี้ตรงกลางจะโดนด่าเยอะจริงๆนะ เกมเนี้ย ก็ อีกคนหนึ่งก็คือบรูโน่ เฟอร์นันด์ส โฟคิงครับรีบเร่งจังหวะมาก หลายจังหวะแม่งรีบชิบหาย ได้บอลเปิดได้บอลเปิดไม่มีใคร เปิดแบบหาเพื่อนไม่เจอ แล้วก็ หลายคือการลงบรูโน่จะเล่นแบบลงมารับบอลแดนลึกแล้วก็ตวัดจ่ายเร็วซึ่งมันคือสิ่งที่เขาทำได้ดีมาโดยตลอดแต่เกมนี้มัน เข้าใจนะครับว่ามันเครียดมันตัน แต่วันนี้แมนยูเล่นกันเหมือนไม่มีไอเดียในการเข้าทำเท่าไหร่ นะครับ การฉายการโชฝั่งขวาโอ้โหไม่มีความน่า กูบอกกูรวบรัดสองคนได้ไหมการโชกับแรชฟอร์ดการโชมันดูดีกว่านะดูดีกว่าในมุมของแม่งลงมาเล่นรับมันวิ่งมันเยอะ ขยับหาตำแหน่งเยอะมาก แล้วก็มีจังหวะที่ได้แหวกได้เรียกฟาวล์ก็โอเค แต่จบไม่ได้จ่ายไม่ได้ ไม่มี ได้บอลปุ๊บพอหันหลังให้โกเขาเนี่ย เสียบอลตลอดบ่อยมาก แต่ยังไงก็พูดว่าดีกว่าแรชฟอร์ดว่ะวันเนี้ย ส่วนแรชชี่ครับสุดท้าย ก็เปลี่ยนตัวกับอามัดเดียโล ซึ่งอามัดแบบที่บอกไปแม่งน่ากลัวอันตรายสุดแล้วในวันนี้ที่ดูในแผนแดงเกมรุกนะ ส่วนแรชชี่ครับโอ้โห เหมือนเดิมครับ คือถามว่ามันดูได้ไหมมันก็ ผมอยากให้กานาโชมาเล่นฝั่งซ้ายแล้วอามัดเล่นฝั่งขวาเราลอง drop มาคัสแรชฟอร์ดไหมเราลอง drop สักเกม drop ไปเลย แล้วให้ไอ้สองคนนี้มันเล่นได้ไหมมันจะพอมีประโยชน์กว่าไหมเพราะแรชฟอร์ด เกมนี้ก็โอเคมันมีจังหวะลงมาเล่นรับจังหวะที่แบบ แต่มันไม่ได้ลงมาทุกจังหวะหรือมันไม่ได้ มันมีจังหวะหนึ่งที่ผมหงุดหงิดมากคือแรชฟอร์ดจ่ายให้เพื่อน ไม่แน่ใจว่าเป็นดาโลหรือบูโน่เนี่ยแหละสักคนนึงจ่ายแล้วยืนนิ่งๆไม่ขยับต่อ ก็ได้จ่ายแล้ว 1-2 นี่คือสิ่งที่ควรทำ ปีกควรทำเงี้ยแต่แม่งจ่ายกูยืนรอ แล้วจังหวะไม่ค่อยมันไม่มี ประโยชน์ในเกมรุก เลยวันนี้มีจังหวะเปิดอ่ะต้องแฟร์กับแรชฟอร์ดว่ามีจังหวะเปิด ก็โอเคเปิดสวยแต่เสียดายว่ามันยิงไม่เข้าวันนี้ก็ไม่ได้ด่าแรชฟอร์ดทั้งหมดถูกไหม มันก็จะมีจังหวะที่แบบน่ากลัวอันตรายอยู่บ้างก็มีครับแต่ สุดท้ายมันก็ไม่ดีทั้งทีมไงที่บอกไป โจชัวเซ็กซี่ครับวันนี้ได้ลงเป็นตัวจริงเกมแรก ควรอย่างน้อยได้1ประตูนะ เอ็กซ์โกควรได้1ประตูไม่ลูกหม่งยังไงลูกหม่งก็ควรเข้าจริงๆอ่ะ ไม่ก็ลูกชาร์จ อาจจะยากไปหน่อยมุมมันยาก แหมแต่ว่า ยังติดใจลูกหม่ง ตัวสำรองครับมีโจบี้โคเยอร์แฮร์รี่แม็กควายแล้วก็อามัดเดียโลกับอีเอ็กเซนไม่ขอพูดแล้วกันลงมาแป๊บเดียว4นาทีไม่รวมทดเวลาบาดเจ็บ โคเยอร์ ลงมาตอนแรกนึกว่าจะลงมาเล่นเป็นเกมรับจ๋าแต่ว่า ไม่เว้ยแม่งขึ้นไปแบบ เกือบสุดหน้าประตูเขาเลยนะ มีลูกได้โหม่ง ตั้งกลับมาให้เซ็กซี่ยิง ครับแล้วก็หลายๆลูกที่พยายามขึ้น เหมือนพอเอาคาเซออกแล้วเอาโคเยอร์มาเป็นเหมือนแบบเราเป็น double pivot ที่คอยขึ้นลงขึ้นลงกับไมดู เหมือนจำยุคเฟสแม็กเฟสได้ไหมอารมณ์แนวนั้นอ่ะมันไม่มีตัวทิ้งไว้อยู่ข้างหลังไงแดนลึก แต่ก็ไม่แย่ครับเข้าใจว่ามันก็ยังเป็นเด็กอยู่ที่ ก็ต้องพัฒนาอีกดูกันอีกยาวครับโทบี้โคเยอร์เพิ่งอายุ20 ปีเอง ต้องว่ากันไปเรื่อยๆแฮร์รี่แม็กควายครับเล่นได้ดีมากเกมนี้ลงมาช่วยเกมรับได้เยอะ เยอะในมุมของว่า เราโดนไปแล้วแล้วแม็กควายทำยังไงให้แม่งไม่โดนอีกแล้วก็มีลูกได้หม่งได้เปิดเข้ามาแต่ว่าไม่ถึงลิซ่า ก็ มันตันอะคือทุกคนก็เอาดันดันขึ้นไปให้หมด สุดท้ายถ้าจะพูดเรื่องเกมรับแม็กควายวันนี้ช่วยได้เยอะครับมีจังหวะนอนแม่งนอนกลางสนามบัง บอล เอากลับมาครอบครองได้ก็ดีถือว่าใช้ได้แม็กควายดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ มาตรฐานตอนนี้ดี นะครับ เป็นเรียกว่าตัวเลือกที่3ที่4ที่3ที่ น่าไว้ใจได้ดี อามาเดียโลลงมานาทีที่69พร้อมแม็กควาย ใช้ได้ อันตรายสุดในสนามกูไม่มีอะไรจะบ่นอามัด รัก แต่ว่าจ่ายเพื่อนบ้างก็ได้พี่นะครับประมาณนี้เอริกเทนฮากก็ใครจะว่าออกให้ออกก็ออกหรือใครจะให้เขาอยู่ต่อก็ มันก็แล้วแต่นะแต่ผมคิดว่า ไปเจอคอมเมนต์หนึ่งในเพจ 433 บอกว่าเฮ้ยเราพัฒนานะเราในยุคเทนฮากเนี่ยตอนแรกเราโดน 7-0 มาปีนี้เราโดนแค่ 3-0 สัตว์ ถือว่าพัฒนานะครับ ก็ต้องรอดูกันไปมึงจะปลดโค้ชตั้งแต่ต้นฤดูกาลในแผนทีมใหม่ผมว่าซีซั่นนี้ยังไงถึง ผมก็ว่าก็ไม่ปลดเทนฮากเพราะมึงเสริมกันมาเยอะมากใน ตัวที่เทนฮากอยากได้แล้วก็คิดว่าน่าจะได้โอกาสอีกสักปีถึง2ปี บอกก็ต้องเข้าใจของเทนฮากว่านี่คือระบบที่เขาเพิ่งได้ ระบบที่เขาอยากทำจริงๆเพิ่งปีแรกมันเหมือน reset ใหม่หมด reset ศูนย์หมดทุกอย่างตั้งแต่เซอร์จิมเข้ามา ซึ่ง ก็ดีครับต้องลองดูเพราะบอลเทนฮากมันก็ไม่ได้แย่ ในเกมที่เราดูมา หลาย pre-season 2เกมก่อน หรือกระทั่งเกมนี้ที่มันแพ้ก็จริงแต่20-15 นาทีแรก เราทำได้ดีนะครับประมาณนี้แล้วก็ เซ็งกันไปพรุ่งนี้กู ไปโรงเรียนสายๆนะ no social ครับพรุ่งนี้ เซ็งครับเซ็งวันนี้เซ็งจริงๆ ก็3-0พูลสวัสดิ์ครับยินดีกับแฟนลิเวอร์พูลด้วยแล้วก็ เด็กผีแล้วก็ มันเป็นความชินชา มันเป็นความชินชาว่ากูแพ้กูแพ้มาตลอดอยู่แล้วถ้าชนะอันนี้กูตื่นเต้นถ้าแพ้กูไม่ตื่นเต้นกูไม่เซ็งกูชินแล้วครับ ครับผมประมาณนี้แล้วกันสำหรับกล้าวัดเอาเป็นว่า เจอกันเกมหน้าไม่อยากเจอเลย เกมหน้าเจอใครวะเจอเวสต์แฮม หรอไม่ใช่ขออภัยทุกผู้ชมเจอเซาท์แฮมป์ตัน อ่ะไปเจอกันเกมหน้า see you บ๊ายบายจุ๊บๆฝันดีครับเด็กผี ไม่หนาดีไอ้เหี้ย